สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้คุณลุงของผมก็ได้มาแต่งหน้ากระท่อมนะครับ เอาต้นไม้เนี่ยนะครับ ตี้กิ่งแห้งแถวๆ นี้ครับ บนดอยนะครับ ตี้ปลวกเขากิ๋นแล้วนะครับ นี่บรรยากาศครับ งามครับท่านผู้ชม เฮาก็บ่ทิ้งบ่ขว้างนะครับ ก็เก็บเอามาแต่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรเอ่ยเนี่ยครับ ผมจะปลูกต้นหอมครับ นี่ผมก็ปลูกเอาต้น นี่มันจื้อหยังก็ครับ ตี้ใส่ลาบนะครับ
ต้นผักแพว
ต้นผักไผ่ครับ ต้น
บ้านเฮาฮ้องผักไผ่ บ้านเฮาภาษากลางผักแพว
ผักแพวนะครับ ภาษากลางผักแพว ผักไผ่นะครับ บ้านกำเมือง แล้วก็วันนี้ก็แต่งสวนเนี่ยครับ ทำรั้วนะครับ ทำรั้วแบบมะเกา มะเกาเนี่ยครับ เนี่ยครับ เป๋นราวแบบนี้ครับ หาไม้ ไอ้โก้งโก้งกดกดตี้มันไล่ค่าเนี่ยครับ เอามาเป๋นหื้อมีก้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ไม้แบบนี้ครับ มันกดนะครับ มันอยู่ในป่านะครับ ปล่อยหื้อเขากระโดนไฟไหม้นะครับ ไฟจะเข้าป่าตลอดนะครับ ปี๋นี้เนี่ยจะเข้า สวัสดีครับท่านผู้ชม เริ่มต้นใหม่ครับ พอดี <laughs> ถ่ายทำวิดีโอแล้ว <laughs> มือถือมาหยุดไปคนเดียวครับ เอาใหม่ครับ นี่ครับ บรรยากาศในก๋านอันตี้ผมจะมาทำงานวันนี้ครับ วันนี้ก็ตบแต่งจะมาปลูกต้นหอมครับ เพื่อเอาไว้กิ๋นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นหอม หน้าต๋าต้นหอมครับ นี่ต้นไม้แห้งๆ นะครับ เอามาตบแต่งเพื่อหื้อสวยงามครับ ต้นโก้งๆ กดๆ นี่ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ถ้าปล่อยไว้ในป่าเขาก็จะโดนไฟไหม้ไปครับ ไฟจะไหม้ป่าทุกปี๋ครับ นี่นะครับ เอามาแต่งแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผ่อต้นหอมนี่ครับ ตี้ผมใส่ไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ นี่ปอจะได้กิ๋นแล้วครับ นี่ครับ หน้าต๋าของเขา อันนี้ก็กิ่งไม้ กิ่งไม้แห้งครับ ตี้กดๆ โก้งๆ เนี่ย เอามาแต่งกั๋นสวยงามครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศ ด้านนี้ก็จะเป๋นอันหุนตังหินครับ หินในริมห้วยครับ เอามาใส่ไว้นะครับ งามดีครับท่านผู้ชม มาผ่อครับว่าวันนี้ผมจะทำงานอะหยังครับ งั้นผมใส่ขาตั้งกล้องกำครับ วันนี้ผมจะคงจะยืดขากล้องขึ้นไปครับ ล็อกก่อนครับ ล็อกก่อน ล็อกขากล้องก่อน อึบ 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 ถอยมาหน้อยครับ เอาละครับ ผมก็จะเอาต้นหอมครับ นี่ก็หอมแขกนะครับท่านผู้ชม เผื่อเขาจะเอามาใส่ไว้กิ๋น กิ๋นใบเขาครับ นี่ผมก็ใส่ไปหลายขุมแล้วครับ อ้าว ใส่เข้าไปครับ ผมก็ซื้อมากึ่งกิโลนะครับ กึ่งกิโลก็ 25 บาท <laughs> ผมไปซื้อแถวๆ ชนบทไปครับ ผมก็ลืมซื้อกาดมาฮะ ซื้อกาดมาได้ถูกครับ อ้าว เสียบเข้าไป นี่ได้หลายต้นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ประมาณเกือบ 20 กว่าต้นแล้วครับ ถ้าเฮาจะกิ๋นหัวเฮาบ่มีก็สามารถที่จะเอามีดมาแคะอันนี้ได้ครับ <laughs> ใส่เข้าไปครับ ใส่ถี่ๆ ครับ มันออกจะได้อลังการเลยครับ
เหลือให้พ่องไปบ่มหมดนะงั้น
พอแล้วครับ เอาไว้กิ๋นพ่องครับ ประมาณสัก 2 4 6 8 เม็ด 10 เม็ดครับ อ้าว ท่านผู้ชม วันนี้ก็ทำงานนะ ปลูกผักปลูกไม้ไว้กิ๋นนะครับ ไว้ตะอี้นะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ